หมวด ห้า ภาษีธุรกิจเฉพาะ มาตรา เก้าสิบเอ็ด ภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นภาษีอากรประเมิน มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วนหนึ่งในหมวดนี้ หนึ่ง รายรับ หมายความว่าเงินทรัพย์สินค่าตอบแทนหรือประโยชน์ใดๆอันมีมูลค่าที่ได้รับหรือพึงได้รับไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักรอันเนื่องมาจากการประกอบกิจการ สอง มูลค่า หมายความว่าราคาตลาดของทรัพย์สินของกิจการของค่าตอบแทนหรือของประโยชน์ใดๆ สาม ราคาตลาด หมายความว่าราคาที่ซื้อขายกันหรือที่คิดค่าบริการกันตามความเป็นจริงทั่วไปในขณะใดขณะหนึ่ง ในกรณีที่ราคาตลาดมีหลายราคาหรือไม่อาจทราบราคาตลาดได้แน่นอนให้อธิบดีโดยอนุมัติรัฐมนตรีมีอำนาจประกาศใช้เกณฑ์คำนวณเพื่อให้ได้ราคาตลาดเป็นมูลค่าของสินค้าหรือบริการได้ สี่ ขาย หมายความรวมถึงสัญญาจะขายขายฝากแลกเปลี่ยนให้ให้เช่าซื้อหรือจำหน่ายจ่ายโอนไม่ว่าจะมีประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ ให้นำบทนิยามคำว่า บุคคล บุคคลธรรมดา คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล นิติบุคคล ตัวแทน สถานประกอบการ และเดือนภาษี ตามมาตราเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งมาใช้บังคับ มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วนสอง ภายใต้บังคับ มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วนสี่ การประกอบกิจการดังต่อไปนี้ในราชอาณาจักร ให้อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามบทบัญญัติในหมวดนี้ หนึ่ง การธนาคารตามกฎหมายว่าด้วยการธนาคารพาณิชย์หรือกฎหมายเฉพาะ สอง การประกอบธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเครดิตฟองซิเอตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์และธุรกิจเครดิตฟองซิเอ สาม การรับประกันชีวิตตามกฎหมายว่าด้วยการประกันชีวิต สี่ การรับจำนำตามกฎหมายว่าด้วยโรงรับจำนำ ห้า การประกอบกิจการโดยปกติเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ เช่น การให้กู้ยืมเงินค้ำประกันแลกเปลี่ยนเงินตราออกซื้อหรือขายตั๋วเงินหรือรับส่งเงินไปต่างประเทศด้วยวิธีต่างๆ หก การขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไร ไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นจะได้มาโดยวิธีใดก็ตาม ทั้งนี้เฉพาะที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา เจ็ด การขายหลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ แปด การประกอบกิจการอื่นตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา ในกรณีที่บุคคลอยู่นอกราชอาณาจักรประกอบกิจการโดยผ่านสถานประกอบการหรือตัวแทนของตนที่อยู่ในราชอาณาจักร ให้ถือว่าประกอบกิจการในราชอาณาจักรตามมาตรานี้ ในกรณีที่มีปัญหาว่ากิจการใดเป็นกิจการตาม ห้า หรือไม่อธิบดีจะเสนอให้คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรพิจารณากำหนดขอบเขตและเงื่อนไขของการประกอบกิจการที่อยู่ภายใต้บังคับตามมาตรานี้ก็ได้ และเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรได้วินิจฉัยแล้ว ให้ประกาศคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรในราชกิจจานุเบกษา มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สาม ให้ยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับกิจการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจการของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สอง กิจการของบรรษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สาม กิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์เฉพาะการให้กู้ยืมแก่สมาชิกหรือแก่สหกรณ์ออมทรัพย์อื่น สี่ กิจการของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตามกฎหมายว่าด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ห้า กิจการของการเคหะแห่งชาติเฉพาะการขายหรือให้เช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ หก กิจการรับจำนำของกระทรวงทบวงกรมและราชการส่วนท้องถิ่น เจ็ด กิจการอื่นตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง ตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สี่ กิจการเฉพาะอย่างของกิจการตามที่กำหนดไว้ในมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง ดังต่อไปนี้ให้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามหมวด สี่ หนึ่ง กิจการเฉพาะอย่างที่มิใช่กิจการที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับกิจการตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง สอง กิจการเฉพาะอย่างที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับกิจการตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง ซึ่งพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นกิจการที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ในกรณีที่มีปัญหาว่ากิจการใดเป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับกิจการตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง หรือไม่อธิบดีจะเสนอให้คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรพิจารณากำหนดขอบเขตและเงื่อนไขของการประกอบกิจการก็ได้และเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรได้วินิจฉัยแล้วให้ประกาศคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากรในราชกิจจานุเบกษา มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน ห้า ฐานภาษีสำหรับการประกอบกิจการตามบทบัญญัติในหมวดนี้ได้แก่รายรับดังต่อไปนี้ที่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีได้รับหรือพึงได้รับเนื่องจากการประกอบกิจการ หนึ่ง สำหรับกิจการธนาคารตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง หนึ่ง รายรับจากการประกอบกิจการคือ ก ดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการหรือกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการซื้อหรือขายหรือที่ได้จากตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆและ ขกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตราการออกตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ใดๆหรือการส่งเงินไปต่างประเทศ สอง สำหรับกิจการธุรกิจเงินทุนธุรกิจหลักทรัพย์และธุรกิจเครดิตฟองซิเอตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง สอง รายรับจากการประกอบกิจการคือ ก รายรับตาม หนึ่ง ก และ ข รายรับตาม หนึ่ง ข สาม สำหรับกิจการรับประกันชีวิตตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง สาม รายรับจากการประกอบกิจการได้แก่ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการ สี่ สำหรับกิจการโรงรับจำนำตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง สี่ รายรับจากการประกอบกิจการคือ ก ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมและ ขอเงินทรัพย์สินค่าตอบแทนหรือประโยชน์ใดๆอันมีมูลค่าที่ได้รับหรือพึงได้รับจากการขายของที่จำนำหลุดเป็นสิทธิ ห้า สำหรับกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนสอง ห้า รายรับจากการประกอบกิจการคือ ก รายรับตาม หนึ่ง ก และ ข รายรับตาม หนึ่ง ข หก สำหรับกิจการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนสอง หก รายรับจากการประกอบกิจการคือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆทั้งสิ้น เจ็ด สำหรับกิจการขายหลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในตลาดหลักทรัพย์ตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนสอง เจ็ด รายรับจากการประกอบกิจการคือรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆทั้งสิ้น แปด สำหรับกิจการอื่นตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนสอง แปด รายรับจากการประกอบกิจการให้เป็นไปตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนหก อัตราภาษีธุรกิจเฉพาะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับรายรับตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า เจ็ด สอง ร้อยละ สองจุดห้า สำหรับรายรับตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า สาม ก และมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า สี่ สาม ร้อยละ สามจุดศูนย์ สำหรับรายรับตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า นอกจากกรณีตาม หนึ่ง และ สอง มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนเจ็ด ให้บุคคลซึ่งประกอบกิจการที่อยู่ภายใต้บังคับของหมวดนี้มีหน้าที่เสียภาษีตามบทบัญญัติในหมวดนี้ ในกรณีผู้ประกอบกิจการอยู่นอกราชอาณาจักรให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการประกอบกิจการรวมตลอดถึงลูกจ้างตัวแทนหรือผู้ทำการแทนซึ่งมีอำนาจในการจัดการแทนโดยตรงหรือโดยปริยายที่อยู่ในราชอาณาจักรเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีร่วมกับบุคคลตามวรรคหนึ่ง มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนแปด ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะเสียภาษีโดยคำนวณจากฐานภาษีตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า ในเดือนภาษีของผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามอัตราภาษีที่กำหนดไว้ตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนหก แต่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีมีสิทธิอุทธรณ์การประเมินภาษีตามบทบัญญัติว่าด้วยการอุทธรณ์ในส่วนสองหมวดสองลักษณะสองการคำนวณรายรับตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามวิธีการหลักเกณฑ์และการปฏิบัติทางบัญชีและเพื่อประโยชน์ในการคำนวณรายรับเมื่อได้เลือกปฏิบัติเป็นอย่างใดแล้วให้ถือปฏิบัติเป็นอย่างเดียวกันตลอดไปเว้นแต่จะได้รับอนุมัติจากอธิบดีให้เปลี่ยนแปลงได้ ความในวรรคหนึ่งและวรรคสองมิให้ใช้บังคับแก่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับกิจการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนสอง หกและให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีกรณีดังกล่าวเสียภาษีโดยคำนวณจากฐานภาษีตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนห้า หก ในขณะที่จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นตามอัตราภาษีที่กำหนดไว้ในมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ดส่วนหก รวมทั้งมีสิทธิอุทธรณ์การประเมินภาษีตามบทบัญญัติว่าด้วยการอุทธรณ์ในส่วนสองหมวดสองลักษณะส อง มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน เก้า ในกรณีกิจการขายหลักทรัพย์ตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง เจ็ด ให้สมาชิกที่เป็นตัวแทนของผู้ขายหักภาษีธุรกิจเฉพาะจากเงินที่ขายและยื่นแบบแสดงรายการภาษีและชำระภาษีตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบ แทนผู้ขายในนามของตนเองโดยผู้ขายไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีอีกและให้ถือว่าสมาชิกเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะในกรณีนี้ด้วย มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบ ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษียื่นแบบแสดงรายการภาษีตามแบบที่อธิบดีกำหนดโดยให้ยื่นเป็นรายเดือนภาษีพร้อมกับชำระภาษีถ้ามีไม่ว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะมีรายรับในเดือนภาษีหรือไม่ก็ตาม การยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีสำหรับเดือนภาษีใดให้ยื่นภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปเว้นแต่อธิบดีจะกำหนดเป็นอย่างอื่นการยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีให้ยื่นณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทั้งนี้เว้นแต่อธิบดีจะกำหนดเป็นอย่างอื่น ถ้ามีผู้มีหน้าที่เสียภาษีมีสถานประกอบการหลายแห่งการยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีตามวรรคหนึ่งให้แยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการทั้งนี้เว้นแต่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะยื่นคำร้องต่ออธิบดีขอยื่นแบบแสดงรายการภาษีรวมกันณที่ว่าการอำเภอท้องที่แห่งใดแห่งหนึ่งหรือณสถานที่ที่อธิบดีกำหนดตามวรรคสามก็ได้และเมื่ออธิบดีพิจารณาเห็นสมควรจะอนุมัติก็ได้ ความในวรรคหนึ่งถึงวรรคสี่นี้ให้ใช้บังคับแก่การยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีของผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับกิจการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง หก และให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีกรณีดังกล่าวยื่นแบบแสดงรายการภาษีตามแบบที่อธิบดีกำหนดในขณะจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์พร้อมกับชำระภาษีต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้รับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมนั้นในการชำระภาษีตามวรรคห้าให้กรมที่ดินเรียกเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะเพื่อกรมสรรพากรและห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่ลงนามรับรู้ยอมให้ทำหรือบันทึกไว้จนกว่าจะได้รับเงินภาษีที่ต้องชำระให้ครบถ้วนถูกต้องแล้ว ภาษีที่ได้ชำระแล้วตามวรรคห้าให้ส่งเป็นรายได้แผ่นดินตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบเอ็ด การขอคืนภาษีธุรกิจเฉพาะให้กระทำได้ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีมีสิทธิยื่นคำร้องขอคืนภาษีภายใน สาม ปีนับแต่วันพ้นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษี สอง คำร้องขอคืนภาษีให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนดและให้ยื่นณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่เว้นแต่ในกรณีที่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีได้รับอนุมัติจากอธิบดีให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีรวมกันณที่ว่าการอำเภอท้องที่แห่งใดแห่งหนึ่งหรือณสถานที่อื่นตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบ วรรคสี่ก็ให้ยื่นคำร้องขอคืนภาษีณที่แห่งนั้น มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสอง บุคคลซึ่งประกอบกิจการที่อยู่ในบังคับต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง โดยกิจการนั้นไม่ได้รับยกเว้นตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สาม และผู้ประกอบกิจการไม่ได้รับยกเว้นการจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสาม ต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะโดยให้ยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะภายใน สามสิบ วันนับแต่วันเริ่มประกอบกิจการคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนดและให้ยื่นณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ถ้าผู้กระทำกิจการมีสถานประกอบการหลายแห่งให้ยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการที่เป็นสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะและการออกใบทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะให้เป็นไปตามที่อธิบดีกำหนดในกรณีผู้ประกอบการนอกราชอาณาจักรให้บุคคลซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการดังกล่าวเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะของผู้ประกอบกิจการที่อยู่นอกราชอาณาจักรด้วย มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสาม ผู้ประกอบกิจการดังต่อไปนี้ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ หนึ่ง ผู้ประกอบกิจการขายหลักทรัพย์ตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สอง เจ็ด สอง ผู้ประกอบกิจการที่ประกอบกิจการเป็นการชั่วคราว สาม ผู้ประกอบกิจการอื่นตามที่อธิบดีประกาศกำหนดเมื่อมีเหตุอันสมควรให้อธิบดีมีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะพิจารณากำหนดว่าการประกอบกิจการในลักษณะใดเป็นการประกอบกิจการชั่วคราวตาม สอง มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสี่ ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะมีหน้าที่ทำรายงานแสดงรายรับก่อนหักรายจ่ายที่ต้องเสียภาษีและรายรับที่ไม่ต้องรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีรายงานที่ต้องจัดทำตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนดและให้จัดทำเป็นรายสถานประกอบการ วิธีลงรายการในรายงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดและการลงรายการในรายงานให้ลงภายในสามวันทำการนับแต่วันที่มีรายรับทั้งนี้เว้นแต่ในกรณีที่อธิบดีเห็นสมควรสำหรับการประกอบกิจการบางประเภทหรือในกรณีจำเป็นเฉพาะรายอธิบดีจะกำหนดเป็นอย่างอื่นตามที่เห็นสมควรก็ได้ มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบห้า เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมินภาษีเบี้ยปรับและเงินเพิ่มตามหมวดนี้ในเมื่อ หนึ่ง ปรากฏแก่เจ้าพนักงานประเมินว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีมิได้ยื่นแบบแสดงรายการภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด สอง ในกรณีเจ้าพนักงานประเมินมีหลักฐานแสดงว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษียื่นแบบแสดงรายการไม่ถูกต้องหรือมีข้อผิดพลาดทำให้จำนวนภาษีที่ต้องเสียคลาดเคลื่อนไปหรือ สาม ผู้มีหน้าที่เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการแทนผู้ประกอบกิจการไม่ปฏิบัติตามหมายเรียกของเจ้าพนักงานประเมินหรือไม่ยอมตอบคำถามของเจ้าพนักงานประเมินโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรหรือไม่สามารถแสดงหลักฐานเพื่อการคำนวณภาษี มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบหก เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบห้า เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจ หนึ่ง จัดทำรายการลงในแบบแสดงรายการตามหลักฐานที่เห็นว่าถูกต้อง เมื่อผู้ประกอบกิจการมิได้ยื่นแบบแสดงรายการ สอง แก้ไขเพิ่มเติมรายการในแบบแสดงรายการหรือในเอกสารอื่นประกอบแบบแสดงรายการเพื่อให้ถูกต้อง สาม กำหนดราคาขายสินค้าโดยเทียบเคียงกับราคาขายในวันเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันของสินค้าประเภทหรือชนิดเดียวกันตามราคาตลาดที่อาจเทียบเคียงกันได้ สี่ กำหนดดอกเบี้ยส่วนลดค่าธรรมเนียมค่าบริการกำไรก่อนหักรายจ่ายใดๆจากการซื้อหรือขายตั๋วเงินหรือแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตรา การออกตั๋วเงินหรือการส่งเงินไปต่างประเทศตามราคาตลาดที่อาจเทียบเคียงได้ ห้า กำหนดรายรับซึ่งผู้ประกอบกิจการควรได้รับ เพราะผู้ประกอบกิจการกับผู้ซื้อมีการควบคุมหรือความสัมพันธ์กันในด้านทุนหรือด้านการจัดการ หก กำหนดดอกเบี้ยราคาทรัพย์สินหรือค่าบริการตามราคาตลาดในวันให้กู้ยืมเงิน วันที่โอนหรือให้บริการในกรณีที่การให้กู้ยืมเงินการโอนทรัพย์สินหรือการให้บริการนั้นไม่มีดอกเบี้ย ค่าตอบแทนหรือค่าบริการหรือมีดอกเบี้ยค่าตอบแทนหรือค่าบริการต่ำกว่าราคาตลาดโดยไม่มีเหตุอันสมควร เจ็ด กำหนดรายรับโดยพิจารณาถึงฐานะความเป็นอยู่หรือพฤติการของผู้ประกอบกิจการ หรือสถิติการค้าของผู้ประกอบกิจการเองหรือของผู้ประกอบกิจการอื่นที่กระทำกิจการทำนองเดียวกัน หรือพิจารณาจากหลักเกณฑ์อย่างอื่นอันอาจแสดงรายรับได้โดยสมควร แปด ประเมินภาษีตามที่รู้เห็นหรือพิจารณาว่าถูกต้องเมื่อมีกรณีตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบห้า สาม โดยไม่ต้องปฏิบัติตาม หนึ่ง ถึง เจ็ด ก็ได้ มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบเจ็ด ภาษีตามหมวดนี้ถ้าในเดือนภาษีใดมีจำนวนไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทเป็นอันไม่ต้องเสียสำหรับเดือนภาษีนั้น มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบแปด บุคคลใดประกอบกิจการที่อยู่ภายใต้บังคับต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะประกอบกิจการโดยไม่จดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับบุคคลตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสอง วรรค ห้า ละเลยไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการจดทะเบียนของผู้ประกอบกิจการที่อยู่นอกราชอาณาจักรต้องระวางโทษเช่นเดียวกับวรรคหนึ่ง มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบเก้า ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะผู้ใดไม่จัดทำรายงานตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะผู้ใดจัดทำรายงานโดยไม่เป็นไปตามแบบหรือไม่จัดทำเป็นรายสถานประกอบการหรือลงรายการในรายงานไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดตามมาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน สิบสี่ วรรค สอง หรือวรรค สาม ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท มาตราเศษ เก้าสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบเอ็ด ให้นำบทบัญญัติในหมวด สี่ ดังต่อไปนี้มาใช้บังคับโดยอนุโลม หนึ่ง ส่วน เจ็ด การยื่นแบบและการชำระภาษีมาตราเศษ แปดสิบสาม ส่วน สอง และมาตราเศษ แปดสิบสาม ส่วน สาม สอง ส่วน แปด เครดิตภาษีและการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม มาตราเศษ แปดสิบสี่ ส่วน สาม สาม ส่วน เก้า การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สี่ มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน ห้า มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน หก มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน เจ็ด มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน แปด มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน เก้า มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบสอง มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบสาม มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบสี่ มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบห้า มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบหก มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบเจ็ด มาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบแปด และมาตราเศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบเก้า สี่ ส่วน สิบเอ็ด การจัดทำรายงานและการเก็บรักษาหลักฐานและเอกสารมาตราเศษ แปดสิบเจ็ด ส่วน สาม ห้า ส่วน สิบสอง อำนาจเจ้าพนักงานประเมินมาตราเศษ แปดสิบแปด ส่วน สาม มาตราเศษ แปดสิบแปด ส่วน สี่ และมาตราเศษ แปดสิบแปด ส่วน ห้า หก ส่วน สิบสาม เบี้ยปรับเงินเพิ่มทุกมาตรา เจ็ด ส่วน สิบสี่ บทกำหนดโทษที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติมาตราดังกล่าวข้างต้น รวมทั้งมาตราเศษ เก้าสิบ ส่วน ห้า